แหมคุณผู้ชม พอ ฟังแบบนี้แล้วมันก็พี่หมวยรู้สึกยังไงอ่ะตกใจไหม
ตกใจ
ตกใจไหม
ตกใจค่ะ <laughs> ตกใจแต่ว่า เป็นตกใจใน feel เอียงๆมาแบบที่พี่หนุ่ม
เหรอไม่ได้ตกใจไม่ใช่ว่าตกใจเฮ้ยมันใช่เหรอเฮ้ยมันเป็นไปได้ไง
ใช่ค่ะ เขาทำจริงเหรอใช่เหรอ
เฮ้ยเขาทำจริงๆเหรอใช่เหรอตกใจงั้นป่ะ
มันไม่ได้ตกไม่ได้ตกใจในนั้น
ไม่ใช่ไม่ใช่ feel แบบพี่
feel แบบพี่
ตกใจคือ เฮ้ย อีกแล้วเหรอ อะไรอ่ะ อย่างนี้ใช่ไหม
อืม ใช่ค่ะ
อะไรอ่ะอีกแล้วเหรอ
อืม
กี่ครั้งกี่หนเนี่ยอย่างเงี้ยเหรอ แต่เราไม่รู้แล้วเป็นใครนะ
อ่าใช่
แต่เราพูดแบบกว้างๆกว้างๆ
ค่ะ
acting พอได้ไหม
โอ้โห
เดี๋ยวกำลังจะไปเล่นหนังกับพจน์อานนท์
ได้เลย
พอได้อยู่นะ
เออ เออได้ feel มาก
นี่ ได้ feel นะ
อืม
คือแหมจริงๆก็ พอฟังแล้วมันก็ ตะกิดตะขวงใจ
เออ
เนอะว่ามันคือใคร
ค่ะ อืม
แต่อันนี้ต้องยกเครดิตให้คุณมดดำนะอันนี้ไม่ได้อวยกันเองนะคือดีที่เขาถามคำนี้ขึ้นมา
อืม อืม
ดีที่เขาถามคำนี้ขึ้นมาเพราะว่าพอถามมาเนี่ยมัน แหมมันพอสัมภาษณ์มันก็ฟังแล้วก็โอเคแต่พอมันมาตรงเนี้ย มันสะดุดตรงนี้จริงๆมันเป็นคำถามที่คือโอ้โหมันถ้าเป็นผมก็อาจจะไม่ได้ถามนะ
ค่ะ
แต่มดดำถาม
อืม
แล้วมันได้คำตอบนี้มา
ค่ะ
ตกใจเลยอ่ะ
ใช่ ค่ะ
อยากฟังจากปากแมน
ค่ะ
อยากฟังจากปากแมนเองขออนุญาตโทรหาแมน รับหรือไม่รับไม่รู้
ค่ะ